ซออะซะซะซะก็โอดอกดกดกด สะกดสะกดสะกด สนุกสะกด
สวัสดี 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 สวัสดีเด็กๆทุกคนปั๊บปะดาดับ วันนี้เราจะมา สนุก กับ ตัววอสนุกกับตัววอวอสนุก กับ ตัววอ
วอวานมีวอเวลา วอวาง เลยวอว่ายน้ำเป็นวงกลมว่าย วอวนวนไปวนมา จนวอเวียนหัว วอวานมีวอเวลา วอว่างเลยวอว่ายน้ำเป็นวอวงกลม ว่าย วอวน วนไปวนมา จนวอเวียนหัว วานมีเวลาว่างว่ายน้ำเป็นวงกลมว่ายวนไปวนมาจนเวียนหัววานมีเวลาว่างว่ายน้ำเป็นวงกลมว่ายวนไปวนมาจนเวียนหัว วอสนุกจัง
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาสนุกกับพี่เอม และ เสียงดนตรีมาร้องเพลงด้วยกันค่ะ วัน นี้พี่เอม มีสระ มาให้รู้จัก เด็กๆที่น่ารัก มาเพิ่มความคึกคักให้สระ ที่น่ารู้จัก สระ อะ เราได้เจอกับพยัญชนะตัว วอกันไปแล้วแล้วถ้าวอเจอกับสระ อะ จะเกิดอะไรขึ้นนะ วอเจอกับอะ วออะวะ ดอก็มา วออะดอ วัด วอเจอกับอะ วออะวะ ดอก็มา วออะดอ วัด วอเจอกับอะ วออะวะ ดอก็มา วออะดอ วัด วัด เด็กๆ คะ เรามาสังเกตกันดีกว่าค่ะ ว่ารอบตัวของเรามีสระอะอยู่ที่ไหนบ้าง สระอะ อยู่ไหนนะ สระอะ อยู่นี่ไง วออะ วะ วะงอ วัง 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 สระอะ อยู่ไหนนะ สระอะ อยู่นี่ไง กรออะ กระ กรออะ กระ กระต่าย กระต่าย สระอะ อยู่ไหนนะ สระอะ อยู่นี่ไง ฟออะ ฟะ ฟะนอ ฟัน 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 สระอะ อยู่ไหนนะ สระอะ อยู่นี่ไง สออะ สะ สออะ สะ สะอาด สะอาด เข้าวัง เจอเจ้าหญิงกระต่ายแปรงฟัน ขาวสะอาด สระอะมีอยู่รอบตัว ลองมองหาดูนะคะ
ทายสิ ภาพนี้ อ่านว่าอะไร แนวมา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 แนวแนวมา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 แนว
เวลา
ทายสิ ภาพนี้อ่านว่าอะไร
แนวมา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 แนวแนวมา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 แนว
วาน
ทายสิ ภาพนี้อ่านว่าอะไร
แนวมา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 แนวแนวมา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 แนว
เจ้าหญิง
ทายสิ ภาพนี้อ่านว่าอะไร
แนวมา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 แนวแนวมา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 แนว
สะอาด สระอะ สระอะ
เราปอปลาอยู่คนเดียวเหงาใจ อยากจะมีเพื่อน
ไม่ต้องห่วงและไม่ต้องกังวลใจ สระอะจะเป็นเพื่อนให้
ปอ
อะปะ
ปอ
อะปะ
ปอและอะ
เล่นด้วยกันไม่ทันไร หนอหนูก็มาด้วย
ปอ
อะนอปัน
ปอ
อะนอปัน ไม้โทบินมาอยากเล่นด้วยจับใจ มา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 เล่นด้วยกัน
ปอ
อะนอปันไม้โทปัน
ปอ
อะนอปานไม้โทปั้น ปั้นหาอะไรสนุกเล่นด้วยกัน เจอทราย ปั้น เจอดิน ปั้น หิวข้าว ปั้น หิวขนม ปั้น ปั้นสนุก และอร่อยจัง
ซออะสะสะสะก็โอดอกดกดกด สะกดสะกดสะกด สนุกสะกด